ครับ ก็ ตัวนี้เป็นเมนู ที่จะเสิร์ฟตอนนี้คือเป็นไวน์ Moscato ครับเป็น Moscato คือ Moscato เป็นไวน์หวาน ที่ดื่มในขณะที่อุณหภูมิเย็น นะฮะต่ำกว่า6 องศา 6 8 องศา 8 7 6 ลงมาเนี่ยจะอร่อยมาก นะครับซึ่ง Moscato คือพูดง่ายๆก็คือ Moscato เป็นไม่ใช่เป็นไวน์ขาว Moscato คือเป็นไวน์หวานนะฮะคือภาษาอิตาเลียนนะฮะ ก็คือเป็นไวน์หวานแล้วก็มีความ หอมนะฮะมีความ จะมีความซ่านิดๆก็คล้ายๆลักษณะคล้ายๆ sparkling นะครับนะฮะแต่ว่าจะมีความหวานนิดๆนะฮะอันนี้คือ เป็นลักษณะธรรมชาติของ Moscato นะฮะแต่ Moscato ไวน์ตัวนี้ถ้าแช่เย็นแล้วเนี่ยถ้าจะมา pairing กับอาหารไทยได้หลายอย่างนะฮะก็คือพวกยำ อาหารยำ อาหารลาบอาหารทะเล นะทะเลจิ้มซีฟู้ดอย่างง้นอย่างนี้หรือคนไทยที่ชอบมากก็คือส้มตำ โดยเฉพาะส้มตำแซ่บๆเนี่ยอย่างจานนี้คือ ส้มตำ หลวงพระบาง ซึ่งโอ้โหมันเข้ากันดีได้มากๆกับตัว Moscato ตัวนี้นะกับไวน์ตัวนี้นะฮะซึ่งผมคิดว่า วิเศษสุดเลยถ้ามีโอกาสได้จับคู่นี้ระหว่างไวน์ Moscato กับ ส้มตำหลวงพระบางจานนี้นะครับผมบอกได้เลยว่า อย่างนี้